สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็ออกหากินหาอยากคือเก่าล่ะค่ะบ่าวสุวิทย์เนาะค่ะ มื้อนี้ได้แหน้ำเด้อพี่น้อง ได้แหน้ำเพราะว่ากบออกค่ะฝนตกแห้งอีหลีแห้งสุดๆเลย บ่าวสุวิทย์กำลังสิหว่านค่ะพี่น้อง หว่านกบค่ะ อุ้ยเสียงอึ่งกะห้องเพราะเสียงอึ่ง
สองโตเด้อพี่น้องจะสิได้โตใดบ่ฮู้เด้อ
สองโตนะ
เออมันอยู่ตรงขามกัน
อุ้ย มันจับเลยบ่ได้นะ
บัว
เบิ่งพี่น้องกบค่ะกบบ่าวสุวิทย์สิหว่านกบล่ะ มืดได้เด้อค่ะพี่น้อง
นั่น
นั่นมุดจ่อย
โอ้ยหมดด้วยตัวหนึ่ง
มุดจ่อยตัวหนึ่ง
ตัวนี้อยู่บ่นี่
ตัวนี้ได้บ่
อยู่บ่ คือจังตั้มแหอยู่โอ้ย ตาย
ได้บ่
เสร็จ เสร็จจ่อย เสร็จโจรเอามันออกได้จังได๋
แหดีบ่
โอ้ เนี่ยบางอย่าง
มันนี่ค่ะมันมุดแล้วเฮาบ่ฮู้นะว่าเฮาสิหว่านลงหม้องใด
โอ้ยเสร็จบ่ได้ซ้ำ สองโต
โอ้ยบ่ได้พอโตซ้ำพี่น้องสองโต เอาไปต่อเบิ่งราคาหมาน งมลูกงมงมงม เอาเขียดพี่น้องเอาเขียดให้เต้นวิดเอาเขียดก่อนเต้นลงไป จับแบบเน็กๆแม่ลูก
มันอันนี้มันไปทาง
งมไปเลย พี่มันมาหอดพี่ละพี่เต้นมาทางหน้าละพี่ นั่น ได้แม่นบ่
อืม
เออ
อย่า ขนาดโพนี่แหไหม
นี่ พออยู่ในแหจังไดจังเอาเขียดเอากบบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บ่าวสุวิทย์ เฮ็ดจังไดเนาะให้แม่เบิ่งเขียดเบิ่ง พอได้หยังมาเนี่ยได้อึ่งนำบ่โอ้ได้อึ่งนำ เอา
เอา
หมาน ในที่สุดบ่าวสุวิทย์กับบ้านได้ละค่ะหนึ่งโต้ค่ะ
ได้แล้วพี่น้อง
หมานโอ้ ให้บ่าวสุวิทย์
ตัวหนึ่งสิได้บ่
มาทักทายพี่น้องในเด้อ
เอ้ย โอ้ย
อุ้ยตัวบักใหญ่เลยพี่น้องตัวบักใหญ่เลยค่ะ
ยังไงเลยพี่น้อง
ยับมาบอกเห็นสัตว์มาไกลๆค่ะ
เอาสวัสดีพี่น้องเดี๋ยวเอาแบตออกก่อน
เออปิดเบ็ดก็ได้
เอาสวัสดีครับ นี่
<laughs> นี่ตัวแรกของเราค่ะพี่น้องบ่าวสุวิทย์วานได้แล้วในที่สุด
ตัวแรกพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวถ้าเบิ่งมันโผล่ใหม่
เน้นแห้งบ่เน้นแห้งเขาบ่ได้
โอ้ย
คือบ่คายออก
แม่ว่าให้หาย่าง พอเขียดค่ะตัวนี้
จับวิด
เดี๋ยว
จับมันอยู่ใต้
ไต่กงใหม่แม่นบ่
เอาคุบ
เอาถั่วพะยา
เอา เออ
แน่อย่ารุดมือเด้แลนยากได้มือนี่ขี้ต้ม
เรียนบ่ไปเด้
ไอ้ โอ้ยเผื่อเธอสิเน็กได้นี่เนาะ
โอ้หมื่นเนาะ
ใช้เวลา
นี่
นี่ ตัวนี้เป็นอึ่งค่ะ
อึ้งน้อย
อึ่งเก็บรวบรวมพอได้ต้ม
อะไร
ให้มัน
แม่
เอา
มัวแต่เงียงไฟนี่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  มัวแต่เงียงไฟไปทางอื่น
ให้มันมูน้ำติ
เออ นี่
<laughs> ให้อึ่ง
นี่
นี่พี่น้อง ต้มได้คือกันแซ่บๆพี่น้องบอสวิตพอกบใหญ่ค่ะ
เอา
บ่สามารถสิไปไกลได้เด้อค่ะพี่น้อง ไม่สามารถจะไปใกล้ได้นะคะ ไก่บ่ได้เลยอุ้ยเมียบเอ็ดเปียดอยู่ยักพี่น้องอุ้ยอยากให้พี่น้องเห็นเด้อค่ะ อยากให้เห็นแห้ง ยี่ได้แล้ว <laughs> ไปวิท
มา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 
เร็วๆ <laughs> อุ้ย
จริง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 
อุ้ย อุ้ย
พี่น้อง
กบกบกบ
ไปบ่ได้เลยนี่
นี่อาหารกบเลยดิ อุ้ยค่ะแม่นเฮาคูบเอาวงหนึ่งเนาะ
บ่ว่าขุบบ่ได้ยันมันเต้น
เฮากะยานมันเต้นคือกัน
เอาจังสี่แล้วพี่น้องนี่
นี แม่พญากบใหญ่ค่ะ
่ อุ้ยเดี๋ยวจับเด้อ
จับจับ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
สุดยอดกบ
อุ้ย
นี่
ดู
ปอด
เอาวิทย์นั่ง นี่ว้า หมานแล้วพี่น้องตัวที่ส้อง
โอ ย ตัวที่สองอู้โขนใหญ่เลย
อุ้ยพี่น้อง
นี่ ขับปล่อยเต้นเลยนะ
ปล่อยติดเลย
มันบ่เต้นดอกมันตุงพางพึงปะนั่น
บัว ไว้ใจ
นะ
ยังอยู่ไก่สะอยู่นี่
น้องกะสั่งกะหน่อยบัดนี้
อู้
ปาดสองโต
ย นี่แหละตั
สองโตกะคุ้ม
วที่เพื่อเห็นอยู่สะนั่นหากมันอยู่ในสะซ้ำนี่เลย
นะ สิเอาใดบ่
เกี่ยวได้บ่
ไปต่อค่ะอุ้ยกบ อุ้ย กบยัง ต้นนั้นมันไปอยู่ใส่เยอะไปหลีอยู่ไงได้จะมันออกมา เฮ้ย
ไปคุบ
กบเลย นั่นได้แล้วตัวหนึ่งค่ะพี่น้องบ่ได้ทายไก่ดอกเด้อค่ะเพราะว่าเขียดเพิดเพิด
อู้ตัวใหญ่ เอา
ไห้ นี่หูงาม
โอ้ใหญ่ละ เอาไป
เดี๋ยว ลัดเร็วๆลัดซอยกัน
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้ซ้ำ
อาวีดพอกันสองมือเต้น
โอ้ ย พอเทิงแหเทิงกะสั่งตัวบอกอย่างไง
ก็ปล่อยลงกันเนาะ
ได้แล้วได้อึ้งบัดนี้พี่น้องอึ้ง <laughs> นี่ คุบเลยลูกได้บ่ ได้บ่เฮ้ย
ดีๆหมื่น
ได้อยู่แม่นว่าโอ้ยกบกระเต็นในมือพี่น้องขออภัยด้วยค่ะกล่องสั่น นี่ เบิ่ง สวิตวานได้อีกแล้วค่ะหนึ่งโตค่ะ มาไก่บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องยัน มันเผิดมันสิหนี
อย่า
อุ้ยบ่าวสวิตกับมือสั่น เห็นอยู่แต่ว่ามันอันนี้ขึ้นมาข้างเทิง บ่เห็นสัตว์ <laughs> โอ้ยกล่องกระเต็น เต็นน้ำกบมันเต็นในมือพี่น้องได้อีกแล้วหนึ่งตัว
ตัวสองพี่น้อง
เออมันหาว เทิงเขียดเทิงอึงค่ะหักเบิง
อุ้ย นั่นเกะ
แต่มึง
เอาออกนี่เอาออกนี่ดึงออกเลย เออ
เบิ
นั่นละ
งไก่บ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง
ตี
เบิงต้อนคูบบ่ได้ดอกค่ะนี่มุดน้ำ
มันหมุดหลายโตแล้ว
มันมุด
อึง
เอาแต่ต้นใดก็ถือว่ามาล่ะค่ะพี่น้อง
ตี เออนั่นไม่ต้องยานมันออกดอกเออเขียดเมน มึงหมื่น
เขียดแม่บอกไงหนึ่งมันมือน้ำอันอึ้งอ่ะล่ะ
เออ
เออ โอ้ยนั่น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 
แน่
พี่น้องผลงานบ่าวสุวิทย์วันนี้นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะแต่อยู่ดอกโลกลัว
เบาๆ
มันๆเบาๆสำนีกับพ่อกินพ่ออยากละพี่น้อง
เลาะบ้านพ่อไปใกล้บ่ได้ดอก
เดี๋ยว ภาษีผ้าเมื่อละจักหน่อยนี่
ใกล้บ่ได้ห่วงลูกห่วง
กำลังเผาเอากบตัวนี้อยู่ มันสิขึ้นบ่ขึ้นนี่
เดี๋ยวมัน นั่นมันขึ้นอยู่น่ะ
<laughs> ของมันขึ้นแล้วค่ะ บ่าวสุวิทย์สาวเหียอยู่ มันขึ้นละ
แน่หายจ่อย
เฮ้ยนั่นเดมัน ถึงบ่ ได้บ่น้อ มันหมุดก่อนบ่
เออหมดก่อน
โอ้ย เอาหยากแค่กบตัวเดียวๆนี่
เดี๋ยวรอก่อนรอมันขึ้นใหม่ก่อน
<laughs> แหกะบ่แม่นแหวานกบโดยตรงเด้อค่ะพี่น้องเอาของพ่อใหญ่มา
มึง
บ่ได้เตรียม
มันกะสิเอาออกยากแน่
หาไว้มันกัดของงองแงงงองแงงจักอิหยังเป็นอิหยังอยู่
เศษหญ้า
ขย้อนแต่มันได้ 2-3 โตเนาะ
วันเดียวแล้วเลยแล้วนี่
มื้อนี้บ่ย่างคูบเขียนเลยค่ะเพราะสุวิทย์เอากบอย่างเดียวเลย3 โตนี่ก็เกินคุ้มละเดี๋ยวสิรอเอาโต4นี่มันสิได้บ่ในมื้อนี้ ค่ะพี่น้องว่าสิรอเอาโตนั้นรอบ่ไหวแล้วค่ะมันบ่ขึ้นแต่มองใหม่
ฝนกันลิ่นเลย
บ่สามารถเอาได้เนาะค่ะนี่ ได้ซ้ำนี้ก็เอาละค่ะกลับเฮือนละได้หลายเติบแล้วนี่
นี่
เทิงอึงเทิงเขียดเทิงกบเอาแต่กบ3 โตนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วพี่น้อง ไปค่ะเมื่อค่ะ เบิ่งตัวใหญ่ๆเลยนี่กบไปเบิ่งอยู่เฮือนเบิ่งมันโคมกันเลย <laughs>
โคมกันแล้วพี่น้องโคมกันแล้ว เออ
ไป
หากผู้เย่าแล้วนี่
เบิ่งอยู่เฮือน
ไป
น้องฝนลงเม็ดแล้วค่ะ ก็เลยเข้ามาเฮือนนี่ กบตัวนั้นมันก็บ่ขึ้นเบิ่งมันกอดกัน
กอดน้องแน่นๆเลยนี่ กอดน้องแน่นๆเลยนะ
ได้แม่บอกไงแม่น่ะรู้สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
สามตัวก็พอแล้วไม่เชื่อ
สุดยอดสามตัวก็พอกินแล้วนี่ได้เทิงเขียดได้เทิงอึ่ง
ตัวซี ตัวซีบัดบ่โผล่พอเถื่อ
ตัวซีว่าสิท้าเอาบ่โพค่ะ ฝนก็ลงเม็ดแล้วก็เลยเข้าเฮือนเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ มันๆคือเก่าค่ะพี่น้อง มันเกินความคาดหมายนี่ มีแต่กบตัวใหญ่ๆเลยนี่ก็กินบ่หมดละหันทางท้องมันมาจังมันสิเห็นสัตว์
นี่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุก กำลังใจเนาะค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อค่ะ นี่ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้ก็อาจสิสั้นแน่เนาะค่ะ
แมน
ได้กบ <laughs> ได้จักโตนะกบสามโตได้เขียดได้อึ่งนำบ่สามารถที่สิซูมภาพนิ่งได้ดอกค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมุดน้ำเนาะน้ำมันหลาย
<laughs> กบสามตัว เขียดได้อึ้งนำ ใหญ่อีหลีตัวนี้นะ นี่
กบแม่นั้นใหญ่แฮง
ใหญ่แฮงพี่น้อง ไป